ก็ ทักทายกับผู้เข้าอบรมทุกท่านนะคะ ในช่วงเช้าเนี่ย วันนี้เราเป็นการบรรยายเนื้อหาทั้งวันนะคะแล้วก็ มีการฝึกปฏิบัติของจังหวัด ที่จะดำเนินการลดโซเดียม ทั้งจังหวัดที่เคยสำรวจแล้วแล้วก็ยังไม่สำรวจเนี่ยในอีกสามวันข้างหน้าก็คือจันทร์อังคาร ขออภัยค่ะ ไม่ได้ยินใช่ไหมคะ ทาง
สักครู่
ได้ได้ยินนะ เดี๋ยวทาง ทางทีมพปช่วยดูให้หมอเล็กหน่อย
ค่ะถ้าได้ยินก็โอเคค่ะ
ได้ยินค่ะสักครู่นะคะ
ก็ ค่ะค่ะสไลด์ก็เดี๋ยวจะค่อยมานะคะ ก็ ในส่วนของ แผนของโซเดียม ระดับประเทศเนี่ยอย่างที่ท่านผอ.ได้กล่าวว่าเราจะสิ้นสุดแผนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาอีก ปีหกหก หกเจ็ด หกแปดวันนี้ถึงได้ชวน พื้นที่ทั้งหมดเลยนะคะ ที่สนใจเนี่ย เสียงเบามากใช่ไหม ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เลย ชวนพื้นที่นะคะมา เขาเรียกมาอัปเดตวิชาการกันนะคะ ว่าเราจะขับเคลื่อนเรื่องโซเดียมเนี่ยในสามปีเนี่ย ให้บรรลุการลดโซเดียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะร้อยละสามสิบลงได้อย่างไรนะคะไปที่สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะ สไลด์ถัดไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ ในเรื่องการสำรวจเนี่ยเราก็มีเครือข่ายลดการบริโภคเค็มนะคะในการสำรวจ เอ่อก็พบว่าระดับการบริโภคโซเดียมของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อย นะคะ มิลลิกรัมนะคะ เป็นโซเดียมนะคะ ในขณะที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยแนะนำอยู่ที่ สองพัน มิลลิกรัม ค่ะสไลด์ถัดไปได้ไหมคะ ค่ะโอเค แล้วก็ในเรื่องของการที่สำนักงานสถิติเนี่ยช่วยสำรวจเนี่ยก็พบว่า ส่วนใหญ่เนี่ยโซเดียมเนี่ย ไม่ใช่มาจากธรรมชาติคืออาหารที่มีโซเดียมเนี่ยมีไม่มากนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่กระบวนการ ปรุงสุกนะคะไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากร้านอาหารหรือผลิตภัณฑ์จาก อาหาร processed food หรือว่าเราปรุงจาก ที่บ้านอยู่ในกระบวนการปรุงก็คือสูตรของอาหารนั่นเอง อีกส่วนเล็กน้อยคือท่านมาเติม น้ำปลาเติมอะไรบนโต๊ะอันนั้นก็เล็กน้อย แล้วก็ในขณะที่โรคความดันเราไม่ไม่ลดนะคะเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆองค์การอนามัยโลกบอกให้บอกให้ช่วยลดให้หน่อยนะว่าความชุกของโรคความดันเนี่ยควรจะลดลง เราก็ไม่ลดนะคะ บอกว่าเบาหวานไม่ควรจะเพิ่มขึ้นเราก็เพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับว่าเรายังไม่มี การดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จในการป้องกันโรคนะ ฉะนั้น ยุทธศาสตร์เกลือจึงเป็นสิ่งที่เป็นความหวังนะคะในสามปีนี้ที่จะมาช่วย ลดเรื่องของ อัตรา ความดันรายใหม่หรือ ซี เค ดี รายใหม่ได้ แล้วก็ช่วยลดความ ผลแทรกซ้อนของโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ ค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็ทบทวนนิดหน่อยนะคะว่า Salt Strategy เนี่ยก็จะประกอบด้วยเรื่องแรกเนี่ยเราอยากให้มีภาคีเครือข่าย ทั้งในกระทรวง ในภาคสาธารณสุขและนอกภาคสาธารณสุขเข้ามาร่วมนะคะ มีการทำเรื่องของความตระหนักรู้ ว่าการบริโภคเนี่ยเราบริโภคไปเท่าไหร่แล้วก็ต้องมีข้อมูลนะคะ การใช้ salt meter ก็เป็นเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะ การสำรวจปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็เป็นข้อมูลในการสร้างความตระหนักรู้ได้นะ เรื่องของกฎหมายแล้วก็เรื่องของการจัดสิ่งแวดล้อมนะคะเราอยากให้มีการปรับเปลี่ยน สูตรอาหารนะคะทั้งอาหารที่สำเร็จรูป อาหารที่ขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อหรืออาหารที่ขายในร้านอาหารแล้วก็ริมทาง เรื่องเทคโนโลยีนะคะประเทศไทยได้ทำเทคโนโลยี สองสาม เรื่องก็คือเรื่องของการทำ salt meter ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ยังมีเรื่องของสูตรของการปรับเปลี่ยนสูตรโดยใช้โซเดียมที่ลดลงก็คือเป็นเกลือที่ใช้โพแทสเซียมเข้ามาทดแทน สามารถลดโซเดียมได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการทำ surveillance ก็คือเฝ้าระวังนะคะก็คือเป็นการสำรวจปัสสาวะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือที่เรากำลังทำอยู่ก็คือเรื่องนั้นสำรวจ ซอลในอาหารในร้านต่างๆแล้วก็ที่เรา ปรุงมาจากบ้านนะคะอันนี้ก็เป็นการช่วยทำให้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงของอาหาร ในภูมิภาคต่างๆค่ะสไลด์ถัดไป ทีนี้มาถึงปีนี้นะคะเราตั้งใจอะไรบ้างนะคะ ปีนี้เนี่ยกองโรคไม่ติดต่อเนี่ยก็ตั้งใจที่จะ เชิญชวนจังหวัดนะคะที่สำรวจ โซเดียมในอาหารแล้วเนี่ยประมาณสิบเจ็ดจังหวัดนะคะ แล้วก็เชิญจังหวัดใหม่นะคะในเขตต่างๆเนี่ย เชิญมาได้อีกสิบเก้าจังหวัดนะคะในปีนี้ ทั้งหมดเนี่ยอยากให้ทำแผนนะคะทำแผน เอ่อทำแผนเพื่อจะให้บรรลุอีกสามปีเนี่ยก็คือทำแผนสามปีเลยนะคะ งบประมาณปีนี้ไม่มีก็ทำแผนเผื่อสำหรับงบประมาณปีหน้าถ้าเราไม่ทำแผนวันนี้เราก็ไม่มีโอกาสจะได้งบประมาณในปีหน้า ทำแผนเสร็จแล้วเนี่ย จะต้องมีการขับเคลื่อนระดับจังหวัดนะคะ ก็อยากจะให้มีการ เอ่อเชิญชวนผู้ว่าเชิญชวนผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาร่วมนะคะเพราะมีกิจกรรมหลายอย่างเลยที่หลายส่วนเนี่ยเกี่ยวข้องนะคะ พอเป็นนโยบายจังหวัดแล้วเนี่ยมีการขับเคลื่อนทั้งจังหวัดแล้วเนี่ย ถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการมีข้อมูลเฝ้าระวังนะคะ เราจะมี salt meter ให้สำหรับจังหวัดที่จะสำรวจใหม่ในปีนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะดูข้อมูลแล้วก็ใช้ข้อมูลนั้นในการสร้างความตระหนักรู้นะคะ การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ ประชาชนนะคะมีความตระหนักรู้และลดความเสี่ยง นะคะในการบริโภคเกลือและโซเดียมลง แล้วก็จะมีเรื่องของเครื่องมือในการสำรวจความตระหนักรู้ให้ด้วยนะคะค่ะสไลด์ถัดไปค่ะ อันนี้ก็เป็นห้าขั้นตอนที่ในจังหวัดที่ดำเนินการมาแล้วนะก็จะดำเนินการตามนี้นะคะ แล้วก็ใน สไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ ถ้าให้ครบ process เนี่ย นอกจากการจัดทำข้อมูลการวางแผนการให้ความรู้ประชาชนแล้วเนี่ยอยากจะให้มีความให้ความรู้ผ่านสื่อสารมวลชนด้วยนะคะ มีการประเมินประเมินผลในกลุ่มเป้าหมายแล้วเนี่ยอยากจะให้ขับเคลื่อนทั้งจังหวัดเลยนะคะถ้าเริ่มต้นที่หนึ่งอำเภอก็ขอให้ขยายสองอำเภอสามอำเภอไปจนครบทุกอำเภอนะคะในปีในสามปีนี้นะคะแล้วเราจะช่วยกันเร่งรัดนะคะ แล้วก็เรื่องของชุมชนลดเค็มนะคะ อันนี้หลายที่เนี่ยมีประสิทธิผลดี ยกตัวอย่างนะคะข้อมูลจาก สำนักงานป้องกันควบคุมโรคแปดเนี่ย พบว่า อัตรา hypertension รายใหม่แล้วก็อัตรา ซี เค ดี รายใหม่เนี่ยลดลง นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเราทำเพิ่มแล้วก็ทำกระบวนการทั้งจังหวัดเนี่ย ผลลัพธ์ ในระบบ ข้อมูลของทั้งจังหวัดผ่าน เอช ดี ซี เนี่ยมันจะปรากฏชัดเจนนะคะ อันนี้ก็ รู้สึกว่า เป็นความหวังนะคะเป็นความหวัง แล้วก็อยากให้มีการประเมินสถานการณ์ประจำปีนะคะจะเลือกว่าจะสำรวจอาหารด้วยหรือว่าจะสำรวจแค่ความตระหนักรู้ก็ได้นะ อีกส่วนหนึ่งคือหลายพื้นที่ก็ยังไม่ได้ลองนะคะรายงานผลลัพธ์ทางสุขภาพ อาจจะต้องเอาผลงานสามปีแล้วก็มาลองดูนะคะแล้วถ้าเราทำ intervention เพิ่มขึ้นแล้วก็เปรียบเทียบกับปีก่อนๆอันนี้จะเห็นผลแล้วก็จะชื่นใจมากเลยนะคะ ค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะ อันนี้เป็นการแสดงให้เห็นนะคะว่าเรามีความครอบคลุมของการสำรวจ โซเดียมในอาหารเนี่ย ถึงตอนนี้เนี่ย ถ้ารวมปีนี้ด้วยเนี่ยอีกสิบเก้าจังหวัดเนี่ยรวมกับสิบเจ็ดเนี่ยก็เป็นประมาณ สามสิบสี่ เอ่อสิบเก้ากับเจ็ด เป็นสามสิบ หกนะคะเป็นประมาณสามสิบหกจังหวัดแล้ว ประมาณครึ่งเกือบครึ่งประเทศนะคะ ไม่ถึงครึ่งดี เราต้องใช้ความพยายามอีกมากเลยนะคะ เอ่อก็เชิญชวนจังหวัดที่ยังไม่เคย จะสำรวจ โซเดียมในอาหารนะคะถ้าเกิดว่าปลายปีเนี่ย ท่านอยากทำเนี่ย หรือจากการฟังวันนี้แล้วท่านอยากทำเนี่ย เราจะมี salt meter สนับสนุนให้นะคะแต่ว่าจะมาประมาณเดือนมิถุนา สั่งไปแล้วนะคะแต่ว่าผลิตนานหกเดือน นั้นเห็นไหมเราต้องวางแผนล่วงหน้านะ นั้นเราเราเราจะซื้อเผื่อให้กับทุกจังหวัดนะคะเพื่อจะสำรวจได้ในปีหน้าแน่นอนอีกสี่สิบเอ็ดจังหวัด จะครอบคลุมทั้งประเทศค่ะ สไลด์ถัดไปเลยค่ะ ในการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขอบคุณจังหวัดที่อาสานะคะที่จะเป็นเอ่อแบบไพโอเนีย ในการไปดำเนินงาน ที่ระดับจังหวัด ทำให้เราเห็นตัวอย่าง แล้วก็เห็น ความสำเร็จบางอย่างค่ะ ที่จะเอามาเชิญชวนให้กับ จังหวัดอื่นๆนะคะดำเนินการ สิ่งที่ทางกอง เอ็น ซี ดี เนี่ยจะช่วยนะคะก็จะมีเรื่องของสื่อ ส่วนหนึ่งนะคะอย่างเช่นตอนนี้เราทำเพิ่มคือเรื่องของสติกเกอร์ ถ้า ผลการสำรวจเนี่ยพบว่า ระดับเกลือเนี่ยต่ำกว่า ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือ เอ่อ ศูนย์จุดเจ็ด มิลลิกรัมนะคะ per ร้อย มิลลิลิตร นะคะ ของเกลือนะคะ โซเดียมคลอไรด์ ก็ถือว่าเค็มน้อยละ เค็มเหมาะสมนั่นแหละ ก็จะให้สติ๊กเกอร์อันนี้ให้นะคะ นั้นก็จะให้เฉพาะข้อมูลที่อยู่ในฐานข้อมูลของกอง เอ็น ซี ดี นะคะ ก็คือข้อมูลที่ผู้สำรวจเนี่ยสำรวจเข้าไป ส่วนพื้นที่จะทำเพิ่มเติมเพื่อเป็นให้ขวัญกำลังใจกับร้านค้าที่เราทำจัดโปรแกรมในแต่ละปี อันนี้ทำได้เองได้เลยนะคะ แล้วก็ salt meter เนี่ยเราสั่ง ทำผลิตเพิ่มนะคะ ตัวหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่ะ ฉะนั้น ในในวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่ทุกท่านจะได้รับ อัปเดตนะคะ ข้อมูลทางวิชาการ จากทางคณาจารย์ทั้งหลายนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยก็สามารถจะพิมพ์มาที่แชทซูมได้นะคะ ก็ในส่วนของการบรรยายในเรื่องของนโยบาย ก็ มีเนื้อหาประมาณเท่านี้ค่ะค่ะอาจารย์ มี